พี่ฟรีน
ค่ะ
ใกล้จะจบแล้วอาทิตย์หน้าเป็นไง
ปิ่นภักดิ์เหรอจ๊ะอ๋อ
ใช่จ้าเป็นไงบ้างคะ
ใจหาย จริงๆเหมือน ตอนถ่ายทำเรารู้สึกว่ามันยาวนานมากๆกับการถ่ายทำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่พอฉายจริงคือ EP 16 แล้วก็ จริงๆก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมที่จะได้ให้ทุกคนเห็นในทุกๆ EP ที่เกิดขึ้น EP สุดท้ายแล้วก็เป็น EP ที่ full option เลยค่ะ เต็ม steam มากๆ ก็อย่างที่เห็นว่า EP 16 แล้วยังไม่หยุดร้องไห้กันเลย <laughs> ก็ หวังว่าจะเป็นน้ำตาสุดท้ายละกัน หวังว่าให้คุณปิ่นกับอนินเขาสมหวังกันสักทีค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาสองคนใน EP สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ
มันจะเข้มข้นขนาดไหน EP สุดท้ายแล้ว
เข้มข้นสุด
มันจะมาครบรสเลยไหมคะพี่ฟรีน
ๆมันครบรสค่ะ ใน EP สุดท้ายก็มีทั้ง หวานซึ้งมีความสุขแล้วก็เป็นตอนจบที่หนูคิดว่า ทุกคนน่าจะ happy ไปกับเขาแหละ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายก็ happy มากๆค่ะ
เรียกว่าแบบนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่น้ำตาเลยไหมคะเพราะร้องไห้ทุก
ว้ายจริงๆก็ หนูว่าความรู้สึกของคุณปิ่นเขาคง อยากระบายสิ่งที่อยู่ในใจค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าน้ำตาอยู่เหมือนกัน ก็จริงๆฟรีนก็เป็นกำลังใจให้เขาทุก EP แหละ ก็แอบแบบ <laughs> คุณปิ่นมีความสุขสักทีสิคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็แฟนๆน่าจะ อยากเห็นฟรีนในบทดราม่าเยอะๆ แต่ว่าก็ไม่อยากเห็นน้ำตา ก็เห็นอยู่แต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยอีกนิดเดียวค่ะ
เรียกว่าหายเหนื่อยเลยไหมคะพี่ฟรีนเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าแต่ EP แรกถึง EP สุดท้ายเรตติ้งก็ยังคือแบบกระแสได้ตอบรับแบบดีเรื่อยๆขึ้นทุกทีเลย
ว้าวหายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะ ตั้งแต่ EP แรกแล้วจนถึง EP สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปดู EP สุดท้ายพร้อมกันวันที่ 17 นี้ก็ อยากไปกอดกอดแฟนๆแบบผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆจาก EP แรกจนถึง EP สุดท้ายก็หายเหนื่อยค่ะหายเหนื่อยตั้งแต่ EP แรกออนแล้ว
เรียกว่ามันจะมีโปรเจกต์เนาะ EP สุดท้าย
โปรเจกต์
EP สุดท้าย
ดูตอนสุดท้ายกับแฟน
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงเตรียมความพร้อมขนาดไหนแล้ว
ก็ มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้แฟนๆเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรค่ะ
หรือว่า
ชอบแน่นอน
จะเล่นซีนในปิ่นภักดิ์ที่นั่นหรือเปล่า
ก็
ยังไง
ๆเลิกลักแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil ก็ต้องไปรอเจอกันวันที่ 17 ค่ะ
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
อ่ะ EP สุดท้ายมันจะหวานในดีกรีขนาดไหนเพราะก่อนหน้านี้มันก็หวานมาได้เรื่องอยู่นะ หรือว่าคุณจะมาหวานข้างหน้า stage show ให้มากกว่า
เอาจริงๆมันก็ก่อนที่มันจะหวานมันก็ต้องลองกินขมดูก่อน
แต่มันขมหนักมาแล้วนะ
เดี๋ยวก็รู้
ยังอีกเหรอเราจะมี
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงสุดท้ายละ <laughs> สุดท้ายละค่ะ
มันต้องขมก่อนหวานเหรอ
ก็มันเป็น last boss จริงๆ EP สุดท้ายที่ต้องไปสู้กัน ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ เป็นกำลังใจให้เขาเถอะน่าจะเป็นตอนจบที่ทุกคนใฝ่ฝันแล้วค่ะ
แต่ว่าหลายคนก็ยังบอกว่าขนาดคุณปิ่นแบบว่าเสียใจอะไรเงี้ยก็ยังมีความเป็นแม่เสือสาวอยู่นะหันไปถามว่า สอบสวน
อ๋อ เป็นคนดีๆไม่ชอบ อยากเป็นสัตว์
เออ
เออ
มันเป็น
ก็ตาม character ว่าแบบเขาก็เป็นคนแบบแอบหึงเล็กๆ พอได้ความ ก็แอบถามนิดนึง ก็น่ารักไหมล่ะหนูชอบนะซีนนั้นน่ะเนาะน่ารักน่ารักน่ารัก
เรียกได้ว่าเป็นพี่ฟรีนหรือเปล่า
เป็นคุณปีน
อ๋อ
หยิกหลังเลย
ยิกเลยยิกยิกหลังก็ไม่ได้
หลอกเล่นค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นแบบ Idol Fac ก็ประกาศโปรเจกต์ใหม่ของปีหน้ามาแล้ว
อือหือ ใช่
ฟรีนเบคก็ยืนหนึ่งเหมือนเดิม
ยืนหนึ่งเหรอ
ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
<laughs> ยืนคนเดียว
บ้าสิเราต้องยืนกับน้องเบคสิเออ
อ๋อโอเค
เป็นไงรอบนี้เหมือนพลิกอีกแล้วนะ
เอาจริงๆเหมือนพวกหนูไม่เคยได้ทำอะไรง่ายๆกันเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าที่เรื่องที่จะต้องไปถ่ายต่อไปก็ดู เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรไปเลยเป็นนักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องกระดูกไปเลยก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง character ที่ก็ท้าทายทั้งฟรีนแล้วก็ทั้งเบคเลยค่ะวันนั้นก็ได้คุย กันเล็กน้อยไปแล้วบ้างถึง
เรียกว่าแบบนี้มันต้องทำการบ้านทุกครั้งเลยไหมคะเพราะว่าแต่ละซีรีส์ที่ปีต่อคือมันยากขึ้นทุกครั้ง
โอ้ ทำทุกอันค่ะเท่าที่จะทำได้เลยเพราะว่า แต่ละซีนแต่ละ character หรือว่าแต่ละบทที่เราได้รับก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมามีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
เรียกได้ว่าส่วนใหญ่บทบาทที่ฟรีนได้รับมันจะห่างไกลจากตัวฟรีนมากเลย
ก็จริง
เรื่องล่าสุดที่กำลังจะเนี่ยก็ไกลมากเลยนะ
ก็ไกลจริงล่าสุดต้องไปมีไซไฟมีอะไรแล้วก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่คุยกันล่าสุดนอกจากจะต้องศึกษาเรื่องกระดูกแล้วก็เดี๋ยวมี เดี๋ยวน่าจะต้องประกาศ line up อีกทีก็น่าจะได้เห็นว่าทำอะไรกันบ้างในเรื่องนั้น
แล้วตัวเราได้แบบมีแบบเฮ้ยไปดูไปอ่านอะไรมา
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะตอนนี้อ่านทรีทเมนต์ย่อแล้วก็อ่านตัวเขาเรียกว่าอะไรเนื้อย่อแต่ละตอนเนื้อเรื่องย่อแต่ละตอนแล้วก็ศึกษาเรื่องกระดูกเรื่องศาสตร์ที่เราจะต้องเป็นด็อกเตอร์ในนั้นก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มปวดหัวแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เคาะบทเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะยังไม่เสร็จ
อยู่ในขั้นตอนการ
อยู่ใช่ใช่หนูว่าอยู่ในขั้นตอนการแบบ ทำบทด้วยแล้วก็เตรียม production ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ production ยิ่งใหญ่มาก <laughs> แล้วก็รวมถึง CG ด้วยอะไรด้วยที่เราต้องเจอ
เรียกได้ว่าเราจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เยอะเลย หนูต้องเป็นด็อกเตอร์ความรู้ต้องแน่น แล้วก็วิจัยนู่นนี่นั่นสืบสวนสอบสวนอีก แล้วก็ต้องตัวด็อกเตอร์พิญญาเองอ่ะเขา ต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่อสู้กับ อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะก็ต้องอาจจะต้องไปบู๊ไป action กันแล้ว
รอบนี้จะมีบู๊เหรอ
นิดหน่อยมั้ง
อยากไหมชอบไหมชอบอะไรแบบนี้
ไม่ชอบ อยากอยู่เฉยๆ
เออเมื่อไหร่ฟรีจะได้แบบได้บทแบบ comedy แบบเวลาที่แบบตัวฟรีนบ้างเคยถามแบบทางค่ายไหมแบบว่า
นั่นน่ะสิหนูก็อยากรู้อย่างนั้นแต่ว่า
ให้หนูแบบเป็นตลกบ้างได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายินดีทุกโอกาสที่เกิดขึ้นเราทำได้เราเก่งมากเรามั่นใจเย้เย้
เออเพราะว่าสวยนิดนึง เดี๋ยวฝากให้แฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจกับปิ่นภักดิ์ EP
ได้เลยก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจปิ่นภักดิ์นะคะ EP สุดท้าย EP 16 แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณปิ่นอนิลแล้วก็ทุกๆตัวละครเลยแล้วก็ มาส่งเขากลับสู่นิยายพร้อมกันนะคะ
ฝากไรเดอร์ด้วย
ไรเดอร์สำคัญมากเพราะว่า
เพราะว่าจบปิ่นภักดิ์ก็ไปไรเดอร์ต่อ
น้องฟิน ใช่ก็ใกล้แล้วค่ะวันที่ 10 ธันวาคมนี้ก็เจอกันในโรงภาพยนตร์นะคะกลมกล่อมมากๆก็มีทั้งสยองมีทั้งขำมีทั้งโรแมนติกมี comedy มีความซึ้งเล็กๆอยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆก็ ฝากด้วยนะคะฝากน้องพายด้วยค่ะ
เมืองไทยมีเวลาว่างไปนะคะ
ใครว่างไปด้วยค่ะใครไม่ว่างก็ต้องไปค่ะ จ้ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ